สวัสดีครับมาพบกับช่องแป๋ม สตอรี่ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ซอยวัดสุขใจซอย 15 ครับ อยู่กับทีมงานภูมิทองจันทร์ครับ หลังจากที่เขากลับมาจากนาปีนะฮะคุณผู้ชม ส่วนคันนี้เป็นพี่ไมค์เจริญการช่างคันใหม่นะฮะที่เขาซื้อตู้ท่อนบนมานะครับช่วงล่างเครื่องยนต์เขา ต่อเองนะครับ คันนี้ที่ ยอยหลุดวันนั้นครับ เสียงทีมงานเขาทำอะไรฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมไปเยี่ยมชมในอู่นะครับ สวัสดีครับทีมงานครับ
ไม่เอาไปอย่างนี้ปะ
ทำอะไรกันอยู่ฮะ
สวัสดีครับพี่
โอ้โหไม่เจอกัน กี่วันนะเนี่ยเป็นเดือน
ไม่ใช่เชื่อมไปเกลียวครับ
เป็นไงบ้างฮะหลังจาก มาจากนาปี
ก็พักผ่อนไป
พั งไปเยอะเลยเหรอครับ
เฮ้ยยิ้มตู้ดำ
นี่ก็เป็นทีมงานผู้จัดการใหญ่
คันนี้จะพังเยอะหน่อยครับคันนี้ จะพังเยอะหน่อย
ทำไมพังฮะแค่ไปนาปี
ผมไม่ได้ซ่อมขึ้นไปไง
อ๋อก่อนไปไม่ได้ซ่อม
ครับ
เพราะว่า เวลาไม่พอเพราะว่าเวลาไม่พอฮะ
เฮ้ย ใช่ครับ
กลับมาก็เลยต้องซ่อมครับ
จะไปกันดิ
แล้วแบบอย่างนี้ข้าวเขาไม่รั่วไหลหกเละเทะหมดเลยเหรอฮะไม่ซ่อมไป
ไม่มีครับ ไม่มีรั่วครับนี่ของเก่าเลยนะเห็นดู
เป็นไงฮะอาการเป็นยังไง
ทะลุแล้วไงใบ
โอ้
เนี่ย
นี่นะ ที่เขาว่ามันทะลุ คือมันทะลุขาดแบบนี้
โอ้ยังไม่ตรงนะ
แบบนี้ก็เสียเวลาแย่เลยเวลาเกี่ยวอ่ะ
ครับ
เราเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม เขาตำแหน่งไหนฮะทุกจุดเลยใช่ไหม
ครับผม
อายุใช้งานนี้1 ปีควรจะเปลี่ยนทุกครั้งใช่ไหมฮะหรือว่าไง
น่าจะเกินนะ
เกินไหม
น่าจะเกินนี่
อันนี้เชื่อมเป็นหรือเปล่าครับเนี่ย
โทรติดพอดี
เชื่อมเป็นหรือเปล่า
หัวไม่แดงเลย
ตู้เชื่อมไม่ดีหรือว่าคนเชื่อมไม่เป็น
อันนี้ถูกครับ
โอ้มันอากาศอุณหภูมิยัง
อากาศหนาวไง
อ๋ออากาศหนาวยังไม่ร้อน
อย่ามาถ่ายดิเขินหมด
เป็นไงฮะได้ยอดมากี่ไร่ ที่แบบเอาจำนวนเต็มเลย
2,200ครับ 2,200 2,300ไม่รู้
3 คัน
3,000ครับ
3 คันอยู่ที่บ้านคันหนึ่ง ได้เก็บงาน
ครับ
ที่บ้าน1 คัน
ครับผม
ไปศรีสะเกษ3 คัน2กี่ไรนะ 2,000
2,200กว่าครับหรือ2,300นี่แหละน่าจะ2,300มั้ง
ไร่เท่าไหร่นะ
550ครับ
เดี๋ยวต้องถามคนขับ แล้วอุณหภูมิทำหน้าที่อะไรบ้างนะไปนู่นซื้อน้ำมัน
ซื้ออะไรให้เขาครับ
ซื้อน้ำมันซื้ออะไร
ย้ายรถ
ย้ายรถ เทรลเลอร์1คันเพราะว่าอยู่ในซุ้มใกล้เคียงนะ
ครับอยู่ใกล้กัน
ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ฝั่งนี้อีกทางนึง
เสื้อแดงชื่ออะไรนะ
ยิ้มย่นครับยิ้มย่น
2,231 ไร่
ยิมย่น
2,231
2,000 เท่าไหร่นะบอสใหญ่
2,231 ไร่
เออเฮ้ยตัดแล้วแจ๋วเลยว่ะ
2,200 อีก 31ไร่
เฮ้ยแจ๋ว
เสมอเป๊ะ
นะ
แจ๋วแจ๋ว
เสมอเปี้ย
ตัดอะไรฮะ
แหลม
ตัดไปเกี่ยวเลยครับ
หักลบแล้วเหลือ200
ทำไมฮะ
เหลือแค่นั้นแหละ
หวยกินไปหลายร้อยแล้ว
หวย
231แบกไปหลายร้อยแล้ว
โอ้หักทุนหัก
เพิ่งหักทุนหักกำไรกินแล้วเหลือมัน300กว่าบาท
โอ้โห เดี๋ยวแค่นั้น
2,331 ไร่
เอาแค่ยอดไร่ก็พอ
เอายอดไร่ไปแทงหวยนะ
ครับ
เพิ่งออกวันนี้ไง
น่าจะมีหนูอะไรเหมือนกัน
นู่นไปเดินถามแล้วอู่ได้ครับไป
เดี๋ยวจะถามสูตรนี้ก่อนเห็นตัดอะไร
เอาเลย ทำไมอ่ะ
เผื่อเป็นเทคนิคหน่อย
ไม่ได้เลยเดี๋ยวคนอื่นเขาเอาไปใช้ดิ
ตอนแรก
กระเพาะไม่เบรกสูตรเนี้ย
ประกอบแล้วมันไม่สนิทใช่ไหม
มันห่างเยอะครับ
แล้วเราตัดส่วนไหนฮะ ตัดตรงไหนครับ
ตัดปลายออกหน่อยพี่
ด้านใน
ใช่เวลาได้มันชนก่อน
ครับ
มันไม่สนิท
อ๋อมันชนปุ๊บแล้วตรงข้างบนเลยห่าง
ใช่ครับ
เราก็ตัด ประมาณแค่ไหนฮะลองทำลองเอา
สักแค่นี้พี่หน่อยเดียวเอง
ใบจ่อดิฮะ เผื่อเป็นวิทยาทาน
นี่ครับแค่นี้บากครึ่งหนึ่ง
คนที่ไม่รู้แต่คนที่รู้น่าจะรู้อยู่แล้วนะ
ใช่
แต่นี้ตอนแรกก็เราผิดพลาดมาแล้วเราก็เลยลอง
มันประกบไม่สนิทไงพี่ มันต้องแต่ง
เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกหรือยังไง
หลายแล้วพี่ทุก
แต่ละล็อตมาไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่บางทีเนี่ยบางทีเพามันสึกพี่ตรงกลางมันไม่ค่อยสนิทไง
ครับ
มันต้องบากหน่อย
โอ้มันเขาเรียกว่า
มันไม่ใช่ของใหม่ไง
มันอยู่ที่ชิ้นงานที่เราประกอบด้วย
อะไร
กินนมไหม
มันต้องปรับแต่ง
หนุ่มล้าป่ะ
ไอ้ยิ้มได้ข้าวยัง
เอาให้น้าหนูมาฝากเนี่ย
นี่บรรดาทีมงาน
เอาไหม
นู่นครับได้เยอะได้เยอะ
เดี๋ยวถาม
เตรียมอะไรมาด้วยที่
ยิมก่อน
ครับผม
ได้กี่ไร่ครับ ครับ
ไม่มีน้ำ
742ครับ
742
เอาที่มือ
ได้มากกว่าเขาหรือได้พอกัน
มะลิเขียว
ได้พอๆกันครับ
มะลิเขียวไม่ใช่เฉาก๊วย
700-800นู่นครับนู่น
พอไหม
มือหนึ่งมือหนึ่ง
มือหนึ่ง
มะลิเขียว
เดี๋ยวค่อยถามเขาให้เขาดื่มน้ำก่อน พอใจไหมอะไรประมาณเนี้ยโอ้โห
เอา
พอครับพอครับพี่
มืดจัง
วุ้นกันเลย
ข้าวหมดเร็วด้วยพี่
อ๋อ
แล้วก็
รถมันไปเยอะหรือยังไง
พอสมควรพี่ข้าวตั้งไงปีนี้
ปีนี้คือเจอปัญหาแบบว่า เจ้าถิ่นไหมอะไรเงี้ย
พวกกันครับ
ปกติเขามีอยู่แล้ว
ส่วนมากจะมีปัญหากับตัวเอง
ผมมีปัญหากับตัวเอง ฮะ
ใช่ใช่ใช่
ปัญหาคืออะไรฮะปัญหากับตัวเองเนี่ยปัญหาอะไรบ้าง
ทะเลาะกับเมียอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคุยก่อนนะ
เมียไม่เข้าใจไง
ไม่มีอะไรพี่
นอนดึกตื่นสาย
โอ้ยผมตื่นตี 5ทุกวันเลย
ครับตื่นตี 5ได้ตื่นมาทำงานหรือตื่นมาทำอะไร
ตื่นมายิงใบแท็กสตาร์ทเครื่อง
ตื่นมาชักว่าวนอนต่อ
ตื่นมายิงไปแท็กครับ
โอ้ย
ไปแท็ก
ยิ้ม
ไปแท็กมันหลุดบ่อย
ขอใช้เสียงหน่อยนะ
ฮะ
ขอใช้เสียงหน่อย
ตี 5ผมก็ขอใช้เสียงแล้วพี่
ใช้เสียงไงนะ
ติดเครื่องไงพี่
ตีห้าขอใช้เสียงนะพี่ยังไม่มีใครตื่นไง
เขาทำอะไรครับ
ยิงใบแท็ก
ยิงเลยอ่ะ ใบแท็กไม่มีหาย
หาย
อ๋อ
ขนาดยิงทุกวันขนาดยิงทุกวันยังหายเลยพี่
หายใบหนึ่ง
นี่เห็นเขาว่าถูกพักงานเหรอ
นะ
เห็นนนทภูมิบอกถูกพักงานไปกี่วันนะ
อาทิตย์หนึ่งพี่
ทำไมเขาหาอะไรฮะ
ปรับ
อ๋อตังค์ไปให้ลูกให้เมีย
ทัศนคติหน่อย
อันนี้เราก็มาทำใหม่
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวไปสอบถามมือหนึ่งนะ เอามือหนึ่ง มือหนึ่งครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันหน่อย มานั่งคุยกันหน่อย ได้กี่ไร่ครับมือหนึ่ง
809 ไร่ครับ
ทำไมได้มากกว่าเขา เกือบร้อยเลยอะ
รถมันคล่องรถมันใหม่
รถใหม่เนี่ยนะ จังหวะเขาจัดนายหน้าเขาจัดให้ลงที่ดีเปล่า
ก็มีส่วนครับ
มีส่วน
ครับผม
เพราะว่า
เป็นบางวันที่ดีมั่งไม่ดีมั่ง
คือเอาง่ายๆเลยทางอีสาน เจ้าของนาเนี่ยเขาจะรู้ ว่าคนไหนขับบางทีเขาก็เลือกคนขับด้วยนะ
รู้พี่
แต่ยีมเขาหน้าใหม่ไงใช่ไหม
หน้าใหม่เขา
หน้าใหม่โดนหลอกเป็นธรรมดา
ขวัญใจบ้านแต้ครับเนี่ยขวัญใจบ้านแต้
ทำไมขวัญใจบ้านแต้คือไง
ตาเขา
มันก็มีมั่งพี่
ผู้หญิงอะเหรอ
แบบ3ไร่ควาย5ไร่ควายอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ แป้งน้อยๆเขาเจอแป้งน้อยแป้งน้อย
แป้งน้อย แป้งน้อย
แล้วก็ส่วนจ่องก็คือ
เดี๋ยวนี้ได้เติมเยอะป่ะ นั่นละ
ได้800กว่า
ไปหน่อยป่ะ
800 กว่าครับ
820เท่าไหร่นะ
809 ไร่
809ไร่ พอใจ
พอใจแล้ว
ก็พอได้เงินไปสมทบทุน สู่ขอนาง
ใช่ครับ
และเกี่ยวข้าว เดี๋ยวต้องถามพี่เขาดีกว่า เขาไปเกี่ยวข้าวอะไรนะเอาเงินมาทำอะไรนะ
แต่งเมีย
ฮะ พี่เคยไปเห็น
พี่อุตส่าห์ทำนาก็เพื่อนน้องอ่ะ
นะฮะ
งานนี้ของจริง
เคยเห็นแบบหวานใจเขาหรือยังที่จะไปขอ
ขยันมาก
ขยันยังไงฮะ
เก่งเป็นผู้หญิงที่เก่ง
ขยันบ่นหรือว่าขยันยังไง
ขยันการงานครับเอาการเอางาน
โอ้
ผู้หญิงนี่หายากครับที่จะลุยนาลุยทุ่งเก็บผักอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราต้อง
หายาก
ไปติดตามชีวิต
สมัยนี้มีแต่โทรศัพท์เล่นโทรศัพท์อย่างเดียว
เจอกันครับมีนาเจอกันครับ
ผู้ห ญิง เจออะไรฮะ เจออะไรมีนา
2 มีนา
2 มีนาครับ เจอกันแล้วครับ
ทำอะไรฮะ
งานแต่งครั้งใหญ่
งานแต่งครับ
โอ้ย
แต่งใคร
ไปถล่มหนองเสือหน่อยครับ
แต่งใครแต่งใคร
แต่งนี่ครับช่าง
อ้าว
อ๋อแต่งพี่ต๋อง
ใหญ่ครับ ใช่ครับ
ต้องแต่งงาน มีนาเนี่ย วันที่2แล้วเราไปกันทุกคนไหมฮะ
ไปครับต้องเอารถเกี่ยวไปด้วยอีกรถเกี่ยวไปจอดโชว์อีก
ไปถ่ายพรีเวดดิ้งไง
ฮะ จริงเหรอ
ใช่ดิ
จะเอารถเกี่ยวไปด้วย
ต้องเอาไปหมดเลย
จริงๆไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วบอสใหญ่อนุมัติไหมเนี่ย
อนุมัติเหล้าด้วยบอสใหญ่
กล้ามีปัญหา
ฮะ
อนุมัติเหล้าด้วย
แล้วเอารถเกี่ยวกี่คันนะ
ไม่รู้แล้วแต่เขาครับจะเอาไปกี่คันกันแล้วแต่เขาเลย
เอาไปจริงเหรอ พูดเล่นนะ
โอ้โหไปทำไมอะพี่
โอ้จะหาภาระไปทำไม
ปลาไล่ไปดิ
อ๋อ
พี่ก็เชื่อนะ
เราจะไป
เอา
เราไปกินอย่างเดียวครับถล่มอย่างเดียว
เดี๋ยวเราไปเจอกันนะ
หนองเสือครับสะเทือน
FC ท่านใดที่รู้จักพี่จ่องนะ
ครับผม
เชิญได้ครับ
เชิญได้ครับ
ที่หนองเสืออะไรนะคลองอะไรนะ
ของ13หนองเสือ
คลอง13หนองเสือ
หมู่บ้านสมหวัง
ครับ
เจอได้ครับวันนี้2 มีนา
เช้าวันที่2 มีนา
อยู่คนละฝั่งคลองหน่อยกู
เช้าเลยครับ
หมู่บ้านอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย
2568นะ
68ครับ
ก่อนที่จะข้ามบ้านอ้อย
อีก เดี๋ยวนะอีกกี่เดือนเนี่ย
ธันวามกรากุมภา
เลยแล้วไปยัง
มกราคมพามีนา
2 เดือนกว่าๆครับ
สะพานสีอะไรนะที่บ้านอ้อยอ่ะ
วันอีก2 เดือนกว่าเนาะ
บ้านสีม่วงก็อยู่กัน
ครับผม
มีนา2มีนาต้นเดือน
ได้ครับ
ขอเท่าไหร่ฮะเป็นความลับไหม เดี๋ยวไว้รู้วันนั้นเผื่อ
เดี๋ยวไปรู้วันแต่งเลยครับ
เขาสมทบทุน
ใช่ครับ
ทำไมฮะเป็นยังไง ท้องแล้ว ฮะ
ยังพี่ยังไม่ท้อง
โอ้ รณภูมิบอกชี้ที่ท้องอะท้องแล้ว ถ้าอย่างนี้จะท้องก่อนแต่งนะ
หมายถึงข้าว
โอ้ข้าวท้องแล้วคือจะได้เกี่ยวแล้วก็เอาเงินไปขอเขาแล้ว
ใช่ใช่ ใช่พี่
โอ้โห นึกว่าท้อง มันดูหน้าอย่างนี้เหมือนเขาท้องจริงๆไหมเนี่ย ไม่ได้ท้อง
ลูกผู้ชายพอ
ลูกผู้ชาย
ต้องแต่งตามประเพณีก่อน
ครับ เราไม่ทำให้เธอเสียหน้า
แน่นอน
ครับ ช่วงนี้ เขาก็หลังจากที่กลับมาจากนาปี
ครับผม
ก่อนไปนาปีไม่ได้ซ่อมบำรุงอะไรไปเลย
ไม่ได้ทำครับ
ไม่มีเวลา
ไปแบบสดๆเลยครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูคันนู้นว่าเขาซ่อมบำรุงอะไรกันบ้าง
ไหน
คันใหม่ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องครับ
ก็ซ่อมแต่คันเก่า 2-3 คัน คันนี้ทำอะไรบ้างฮะ ที่หาอะไรฮะเนี่ย
หาไป6 เมตร
กินข้าวครับกินข้าว
คันนี้ก็ เป็นยังไงฮะ
อัดโซ่แท็กใหม่
อัดใหม่เลย
ใหม่ครับมันยืดแล้วครับ
ตัวนี้ตัวเดิน 200นี่พ่นสีเคาะพ่นสีใหม่หมดเลยนะครับ
200 ครับผมยังขัดไม่เสร็จเลยครับ
โหนี่รอยแต่งเกียร์ใหม่โหคนเชื่อมฝีมือนะเนี่ยอันนี้ใครเชื่อมครับ นี่
ช่างหนุ่มครับช่างหนุ่ม
โอ้ นี่อันนี้ก็มาเชื่อมใหม่ เขาเรียกว่าเกลียวปรับ โอ้ช่างเขาฝีมือเชื่อมนะ แล้วก็เคาะสีใหม่
สีใหม่หมดเลยครับ
นี่เฟรมประกอบนะ
แถม
ครับ
วางเปล่า
มาฮะ
คนสีอะไร
โอ้โหพ่นสีให้หน่อยครับ นี่เขาเคาะพ่นสีใหม่ นี่ยังใช้ได้หลายปีนะ
ได้พี่ต้องขัดอีกหน่อยมันไม่เลี่ยมเลย
ครับ ด้านในเนี่ยด้านในข้างในเนี่ย ไม่ผุหมดเลยแล้วเราขัดไม่ถึงอ่ะ
ข้างในนี่อะพี่
ผุไหมครับ
มันก็ผุมั่งเลยพี่มันขัดไม่ได้อะ
เราดูได้ไหมเนี่ยเรามองเห็นไหม
ไม่เห็นนะพี่มัน แน่นไป
โรลเลอร์อะไรนะ
ต้องถอดลูกเลือออกเห็นอยู่ แล้วเลยพี่
โรลเลอร์
เย้าครับเย้า
เย้ายวน
เย้ายวนครับ
เย้าที่นี่เขาใช้ยี่ห้อเย้า
ของจริงครับเย้า
กี่ปีแล้วคันนี้เขาบอกไป 3-4 ปีแล้วยังไม่แตกใช่ไหม
นาปี2 ปี เกี่ยวที่บ้านประมาณสามเที่ยวป่ะพี่
ใครรู้จักมั้งฮะยี่ห้อเย้าอันนี้เลยนี้ได้ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่พี่นะไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่
ครับผมไม่ใช่ครับ
ยี่ห้อเย้านะฮะ ไหนดูโลโก้ไงเย้า
อยู่ข้างล่างเลยพี่อยู่ข้างล่าง
เผื่ อคนไม่รู้เพราะว่าเคยคลิปก่อนๆเคยถ่ายไปอยู่นะ
ยาวปึกจริงๆ
มองไม่เห็นหรอก นี่หลังจากที่เขากลับนาปีแล้วเขาก็มาซ่อมบำรุงเพราะว่าก่อนไปนาปีไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้คันนี้เขาได้เท่าไหร่คันนี้เขาได้กี่ไร่อะตุ้มตาม
600 กว่าเกือบ700ครับ
โอ้โห
เกือบ700 ไร่
เราได้เยอะกว่าเขานี่ทีมงานไม่ไอ้นี่กันเหรอ
ไม่อะครับ
เขาไม่ว่ากันอยู่แล้ว
ไม่ว่าครับ
ครับเขาเข้าใจว่าเราต้องใช้เงิน
ใช่ ใช่ครับ
ทุ่มงานนี้ทุ่มสุดตัวเลย
สุดตัวเลยครับ
ซ่อม
ดันอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวได้ดันแล้ว
<laughs>
เครื่องยนต์ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ไหมปั๊มเบิ่ม
ไม่มีครับปกติ
ไฟนี่ไม่ได้หยุดเลยใช่ไหม
ไม่ได้หยุดครับ
ไฟไม่ขัดข้องเลยใช่ไหมรถเนี่ย
ไม่ขัดจอดอยู่2 วันนะพี่
ทำไมฮะ
ข้าวมันยังไม่สุก
อ๋อไปรอ
ใช่ครับ ข้าว
ไปก่อนเพื่อให้ชาวนาให้นายหน้าเขาอุ่นใจว่ารถไปแน่นอน
เราเกี่ยวข้าวใหญ่ รถมาแล้ว
ครับ ก็คือของเขาใช้ยี่ห้อเย้าทั้งหมดนะฮะ แนะนำครับโรลเลอร์ยี่ห้อเย้า
ผมครับเย้าตัว
นี่เขาใช้ตู้เชื่อม มาดูตู้เชื่อมนะฮะตัวนิดเดียวเอง
ไปแล้ว
ตู้เชื่อมรุ่นนี้มีตัวที่ชาร์จ USB ด้วยเนี่ยฟังเพลงได้เปล่าหรือว่าตัวเป็น ชาร์จโทรศัพท์
80,000 กว่าบาท
อะไร 80,000 กว่าบาทครับ
ตู้อย่าง82,000
โอ้โห 82,000 เลยเหรอ
ของญี่ปุ่น
ยี่ห้อเนี้ย
ไม่ของญี่ปุ่น
ไม่ถึงแล้วมั้ง
ผมน้าไหม
โตมาอะไรเนี่ย
ทำไม
บ่าย 3เนี้ย
บินแล้วจะบินอีกแล้วจะบินอีกแล้ว
วันนี้มีเกี่ยวข้าวไหมฮะ
มีครับมีข้างอู่ครับข้างอู่
เกี่ยวเอารถกี่คันเกี่ยวอ่ะ
สองคันครับใช้ได้สองคัน
อ๋อเพราะว่าเราถอดแล้ว
กินไม่มา
สองคัน ใช้ได้สองคัน
ไหนไปไหนอะ
ทีมงานก็พักเที่ยงแล้ว
ไข่เจียวด้วย
โอ้จากคุณ
เดี๋ยวออกงานแล้วครับ
หายไป6 ไร่แล้ว
ข้าวนี้เมนูอะไรฮะ
เห็นเต้นตัวแล้วก็ไปหมด
ไข่เจียว
เมนูอะไรไข่เจียว
ไม่ได้
หมูสับ
เกาเหลา ไข่เจียวนี่ทอดเอง
ร้านค้าครับ
ของเราข้าวมีด้วย
ลงบัญชีเจ้าของนาเขามาจ่าย
ลงบัญชีเจ้าของนาด้วย
กลางคืนไม่นอนเลยกลางคืนจะบินกลางวันจะตาย
<laughs>
จะออกงานแล้วไงพวกหน้าแล้ว
เราไปอยู่จานเจี๊ยบ
เจ้าของนาบอกว่าให้สั่งได้เลย
นะ อยู่จานเจี๊ยบนู่น
เขาลงบัญชีเขาเลย
โคตรด่าอีก
ครับ
ไปเลยพี่ไปกินเนี่ย
ไม่มีคนขับรถให้ไง
นี่ไปซื้อสายพานจากไหนมาครับ
โอ้ย ให้คุยไปดิ
จระเข้รูปโลกครับ
นี่สายพานจระเข้โลก
เอ้าดูที่นั่งไง
ใช้ดีไป4 ปีแล้ว
ไปไหนต้องไล่แถวนั้นน่ะมึงไม่ว่าไม่รู้ว่าคนขับ
ยังไม่ขาดหรอกสั่งเตรียมไว้เหรอ
ครับ
ไม่สน
เดี๋ยวไปดูคันที่เขาใช้มา 4 รอบแล้ว
ยังไอ้ ตายมันทำ
นี่คันนี้ใช่ไหมฮะที่ว่าสายพานจระเข้โลกไป4 รอบแล้วนาปี4 รอบแล้ว
ใช่ครับ นาปีสี่เที่ยวแล้วครับเนี่ย
เนี่ย4 เที่ยว
ยังตึงเหมือนเดิมครับ
นี่ได้ขนาดนี้ก็คุ้มแล้วนะ
ปึ๊กอยู่เลยครับเนี่ยสี
สี่รอบแล้วจริงๆเขาใส่แค่ชุดนี้ใส่5
สี่รอบครับ
เส้น
ตั้งไปสองเที่ยวเอง
ครับ
ก็ไม่เคยตั้งเลย
มาดูของจริงได้นะไม่ได้โม้
ครับผม ต้องจระเข้
แนะนำครับ เนี่ยฮะ4 ปีก็ได้ ท้องก็เป็นประมาณเนี้ย
เอาขวด ทิ้งนาย
สนใจสั่งได้ครับ สั่งที่แป๋ม สตอรี่ได้ ร้านค้าเขามีอะไรทานบ้างฮะ
โอ้หลายอย่างครับ
พาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ไปครับไปครับ
เราไปดูเมนูร้านอาหาร ที่เขาลงบัญชีเจ้าของนาเขาลงบัญชีเจ้าของนาจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่เจ้าของนาเขาสั่งมาให้ลง
เดี๋ยวนะ
ทีครับ
อันนี้ก็คือ เปลี่ยน เกลียวปรับล้อนำ เปลี่ยนใหม่ ทั้งสองข้าง
ใช่ครับ
แล้วก็เนี่ยอันไหนสึกหรออันไหนไม่กระชับ เขาเรียกอะไรนะแผ่นอะไรนะฮะแผ่นตัวนี้
แผ่นรองล้อนำครับ
แผ่นรองล้อนำ เปลี่ยนด้วย
เปลี่ยนใหม่ครับตึก
เดี๋ยวขอพ่นสี มีตามธรรมดา ตามการใช้งาน นี่ฮะล้อนำเขาใช้ของแมคโคร
เป็นเกียร์เลยพี่
นี่ก็ ไปอัดหรือยังฮะ
อ่านครับกลับบูทใหม่พี่
กลับบูทกลับไอ้คำว่ากลับบูทนี่เรากลับยังไงฮะที่นั้น
เอาข้างล่าง
ครับ
ข้างล่างอันเก่าอะเอาไว้นี่ตรงนี้ครับ
อ๋อตรงที่ว่ามันไม่ได้โดนโซ่
กลับด้าน ใช่ครับ
เพราะว่าก็คือใช้การแบบประหยัดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไอ้ตรงฝึกเอาขึ้นไอ้ตรงสึกเอาขึ้นบนไป
ครับผมหมดเที่ยวนี้ก็เท่นใหม่แล้วครับ
เส้นใหม่
ครับผม
นี่ก็ช่างกิโล
ครับผม
ได้มาแล้วแพงไหมฮะอัดมาเนี่ย
ไม่รู้เท่าไหร่นะครับต้องถามลูกพี่
เขาไปอัดที่ไหนฮะ
อู่ขจรจิตครับ
นู้นไปดู
ไปเรือ
นี่ร้านอาหารเขาอยู่ตรงข้ามอู่เขานะ
ไปลูกพี่เดินเลย
นี่ร้านอาหาร ก๋วยเตี๋ยวเขาชามละกี่บาท
30ครับ
30 บาท
ครับ
เอานี่มาดิข้าวข้าว
มีอะไรขายบ้างครับ
ข้าว มีข้าวมีก๋วยเตี๋ยวจ้า
ครับก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นที่กี่บาทนะฮะ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆนะฮะ ติดชายคลองครับ มาที่ซอยวัดสุขใจ15นะฮะเชิญได้ครับ ก็มีผักบุ้งธรรมชาติ ก๋วยเตี๋ยวชายคลอง อู่ภูมิทองจันทร์ครับ ซอยวัดสุขใจ15นะครับ
มานะ ถ่ายน้ำแข็งป้าอยู่ป้าจำไม่ได้
สวัสดีครับคุณยาย กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
พี่อ้าม
นี่ก๋วยเตี๋ยวชามละกี่บาทอันเนี้ย
40
40 บาท
ใช่
และนี่มีเมนู
ข้าวไข่เจียวหมูสับ
ข้าวไข่เจียวหมูสับ
แล้ว
นี่ก็เป็นน้ำแข็งใส
ค่ะ
น้ำแข็งใสถ้วยละกี่บาทนะฮะ
ถ้วยละ15 บาท
เอาน้ำแข็งใสถ้วยหนึ่งครับ
จ้าเอาใส่อะไรจ้า
มีอะไรบ้างครับ
มีเฉาก๊วยมีลูกชิดมีขนมปัง
ใส่ได้กี่อย่างครับ
ได้ทุกอย่าง
เอาใส่ทุกอย่างเลยฮะ
จ้า
เอาแค่นี้ดีกว่าเอาลูกชิดกับ เฉาก๊วย
ลูกชิดกับเฉา
ใส่น้ำสีแดงครับ
จ้า โอเค
ถ้วยละ15 บาท
จ้า
เดี๋ยวดูนะคุณผู้ชม
เอาอะไรนะลูกชิ้นกับขนมปัง ลูกชิ้นกับเฉาก๊วย
กับเฉาก๊วยครับ
โอเค
เดี๋ยวดูถ้วยละ15 บาท นี่ลูกค้าก็มาทาน ก๋วยเตี๋ยว ราคาไม่แพงนะแนะนำครับ อร่อยนะฮะ ปักหมุดมาได้ครับถ้าใครอยากมาเที่ยวแถวนี้นะฮะ
ประจำครับ
เป็นไงบ้างฮะก๋วยเตี๋ยวนี่ได้แล้วฮะ
สุดยอดเลยครับ
นี่น้ำแข็งถ้วย15 บาทได้อย่างเยอะเลย
น้ำแข็งถ้วยก็อร่อยครับ
โอ้นี่
ทีนี้เราทุกอย่าง
ชักแบงค์พันมาจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยว
ใช่
มีพม่ามากินด้วย
แน่
พม่าของปลอมอันเนี้ยพม่า
ตานี่ค่าอะไร
อันนี้ 1,700กับ
ปลอม นี่ก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวเส้นวุ้นเส้น
1,700เท่าไหร่
1,790เป็น1,800ใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้ 200
1,800
คุณผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยตามไป ดูรถเกี่ยวนะฮะตอนนี้ได้เวลา ไปเกี่ยวข้าวแล้วครับ เขาไปเกี่ยวที่หลังอู่ครับ ให้เขาลุยไปก่อน เดี๋ยวคลิปนี้เราฝากไว้เท่านี้ก่อนฮะเดี๋ยวตามไปในทุ่งนาครับ ทุ่งนาอยู่ตรงนู้นนะครับ